เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีสบคเผยไทยพบป่วยโควิดอีกห้ารายมาจากต่างประเทศยอดสะสม สามพันสี่ร้อยแปดสิบ รายหายดีแล้ว สามพันสามร้อยสิบห้า รายยังคงรักษาตัวอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดราย สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีสุทินปัดฝ่ายค้านปลอมลายเซ็นญัตติแก้รัฐธรรมนูญเผยมีบทเรียนมาแล้วยอมรับอาจมีปัญหาในบางญัตติ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีการุณเตือนม็อบและเจ้าหน้าที่พูดคุยกันดีๆเพื่อความเรียบร้อยเชื่อมีคนปล่อยข่าวสร้างความหวาดกลัวกองทัพเตรียมกำลัง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีกรมบังคับคดีพร้อมให้ยื่นคำขอชำระหนี้คดีการบินไทยผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ ล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเนวินชิดชอบประกาศผ่านแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ลุงเนยืนยันอัคบาร์ตรวจไม่พบโควิด สิบเก้า แล้วแต่ยังคงกักตัวทั้งทีมต่อให้ครบ สิบสี่ วัน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup